โอ้ แซ่บโอ้เผ็ดค่ะเผ็ด แต่ว่าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยเนาะ มาค่ะ มากินด้วยโอ้ย <laughs> สวัสดีค่ะ สาวเรนูมาแล้วค่ะ สาวเรนู สะใภ้สวีเดน สไตล์สาวเรนูค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อค่ะ <laughs> ยกไม่ได้พักเยอะเกิน วันนี้ตำแครอทใส่กุ้งลวกค่ะ แล้วก็มี เขาเรียกอะไร ขนมจีน แล้วก็ผักเนี่ยค่ะผักชีลาวพริกหวาน นั่นเนี่ยค่ะ แก้เผ็ด <laughs> เอาไว้ก่อน โอเคค่ะ วันนี้มากินกันเลยค่ะ มากิน โอ้เผ็ด แก้เผ็ดก่อนเด้อค่ะ โอ้ ลูกสาวก็เดิน <laughs> มาค่ะ ลองทำกินเด้อค่ะตำแครอท พอดีว่าช่วงนี้สวีเดนแครอทถูก <laughs> มันก็แพง เรนูก็ดัดแปลงเอาค่ะ สาวเรนูดัดแปลงเอา แต่ก็อร่อยเด้อค่ะนี่ แซ่บ แซ่บค่ะ ใส่พริก 10 กว่าเม็ดนะคะ ไม่รู้ใส่ <laughs> ถั่ว <laughs> โอ้ย มะนาว มะนาวก็ถั่ว แซ่บ วันนี้วันอาทิตย์ ทำไมหยุดงาน3วันคือมันใช้เวลาเยอะเร็วแท้ อยาก เผ็ด โอ้ย สาวเรณูอยากหยุดตักเป็นอาทิตย์น่ะ พรุ่งนี้ทำงานแล้วค่ะ พรุ่งนี้ทำงานออกนอกพื้นที่ กลับมาคงไม่ได้ทำคลิปด้วยค่ะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มันใจเหนื่อย พรุ่งนี้ นั่นแหละ อาชีพเราเนาะ พรุ่งนี้ออกนอกพื้นที่ก็ คลิปเนี่ย คลิปกินเผื่อ2วันเด้อค่ะ <coughs> อาหารไทย <coughs> เพราะว่า โอ้ยเผ็ด ปาด จันทร์อังคารทำงานคงจะไม่มีเวลาทำคลิปค่ะ แล้วก็คงไม่มีเวลากินอาหารไทย กลับมาคงจะเพลียอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เรามาเจอกันตอนที่เรามีเวลา โอ้ โอ้ยไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย สอค่ะ พรุ่งนี้ ใช้ผ้าปิดปากแน่ <laughs> ครับ วันนี้ใส่เสื้อ แขนยาวหน่อยเด้อค่ะว่า วันนี้อากาศติดลบเยอะหน่อย ในบ้านประมาณ 19 องศาค่ะ สาวนุก็ อากาศเย็นเนาะ ในบ้าน19องศา แล้วก็ถือว่าเย็นเด้อ สำหรับสาวพ่อเป็นคนชอบร้อน โอ้ยแซ่บ แซ่บด้วยค่ะเนี่ย โอ้แซ่บ กุ้งลวก2ตัวเลยค่ะ มาเจอกันอีกทีก็ วันพุธเด้อค่ะ วันพุธ โอ้ย ขอกินส้ม เผ็ดมาก โห เผ็ดค่ะ เผ็ด เผ็ดจริง สุดยอด นี่ค่ะกุ้ง โอ้ย ขออภัยค่ะ <laughs> อาหารบ้านเองเนาะ ถ้าไม่เผ็ดไม่อร่อยเนาะ เนี่ย กินชดเชย2วันค่ะ <sighs> โอ้ค่ะ เดี๋ยว กินคำสุดท้ายก่อน คือเผ็ดค่ะ เผ็ด เผ็ดจริง เผ็ด โอ้ จะกินคำสุดท้ายให้พี่น้องดูว่า <laughs> โอ้ กุ้งกะลิ้นฟ้าค่ะ มา เผ็ด โอ้ย เผ็ด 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 โอ้ยเผ็ด อย่างแซ่บเลย เมนูนี้อย่างแซ่บเลยค่ะ โอ้ ยังไงก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดทั้งอร่อยอะ สาวเรณูก็ฝากด้วยเด้อค่ะ ฝากขอบคุณคนที่มาติดตามชมเด้อค่ะ แล้วก็ขออภัยที่แบบภาพเสียงหรือว่ามีเสียงซ้อเสียงอะไรอะค่ะ เพราะว่าสาวเรณูทำเองค่ะ ก็พยายามปรับปรุงไปเรื่อยค่ะ เพราะสาวเรณูก็ทำคนเดียวเนาะ ทำคนเดียวแล้วก็แฟนแกก็ทำงานแกแล้วก็ลูก บางทีอยู่กับลูกก็มีเสียงลูกมั่งอะค่ะ ฉันก็ฝากขอโทษขออภัย ยังไงก็ฝากติชมเลยได้เด้อค่ะ ติชมว่าที่ให้แก้ไขยังไงค่ะ ยินดีที่จะปรับปรุงค่ะ อาจจะ <laughs> นี่หน่อย แต่ว่าก็พยายามค่ะ พยายามทำให้มันดีอะ ให้คนที่เขาดูเราจะได้แบบมีความสุขในการกินเนาะ เหมือนเราชอบการกินเนี่ย ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยเด้อค่ะ เพื่อจะเป็นกำลังใจคลิปหน้าต่อไป สาวเรณูก็พยายามค่ะ พยายามแล้วก็จีค่อยปรับปรุงไปเรื่อยๆค่ะ มันใหม่ๆอะอยู่เนาะ มันอาจจะแบบยังไม่เข้าที่เข้าทาง แต่ก็ขอบคุณค่ะ ที่มีคนหลายๆคนที่เข้ามาติดตาม แต่ก็สาวเรณูก็พยายาม ดู <laughs> เสียผ้า อยู่เมืองนอกเป็นอย่างเงี้ยค่ะ จะเอาความสวยความงามไม่ได้ดอก โอ้ เผ็ด เผ็ดหลายแท้ๆ ยังไงก็ โอ้ ไม่บ่นเลยเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ โปรดติดตามคลิปต่อไปเด้อค่ะ ว่าจิเมนูอะไร แต่วันสองวันเด้อค่ะ อาจจะเป็นเมนูไม่ใช่การกิน จะเป็นเมนูอื่นก็ได้ค่ะ คลิปอื่นเนี่ย โดยที่แบบไม่ใช่การกินนะคะ เมนูก็จิทำไปเรื่อย โอเคค่ะ ขอบคุณมากเด้อค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ไปได้เด้อค่ะ อิ่ม เผ็ดด้วย <laughs> สุดยอด